สวัสดีครับ วันนี้จำลองการเป็นคนเรื้อนหนึ่งวันนะครับของคนไม่ดีนะครับ คนที่สังคมไม่ต้องการนะครับ นี่จริงกูหมดยังวะ นี่จริงกูลองใช้ดูเผื่อได้ ครับจะมาสอนเรือนนะครับ ในค่ายเหลืองนะครับอยากได้ผมแจกนะ เอามา มีอะไรบ้างเนี่ยรถกูต้องเอามาตรงไหนวะ เอารถตรงไหนวะ เนี่ยกระดาษ ของผู้เล่นใหม่ก็เขาเปิดก่อน แล้วคืออะไรเนี่ยกดทีเปิดกระเป๋า โอ้ เลยจริง นี่นะครับสอนเรือนนะครับ กูเจอคนกูเจอ เปิดน้ำมันตามนะครับ โอ้ยยังวางใช้ได้อยู่ ไม่จริงหมดยังไงโอ้ นี่คืออะไรเนี่ยรถแม่งอะไรเนี่ยหุ้ยยังใช้ได้อยู่ของจริงว่ะ โอ้โห ดูรถ หาคนดี มันไม่ระเบิดอ่ะ รถเล็กเกินแน่เลย โอ้จบจัดไอ้เหี้ยต้องหารถคันใหญ่กว่านี้ กูไปกระดาษกลางกัน โอ้ลงดิ ช้าเลยวะ อุ้ย เป็น JK ดีกว่าวะ ไม่แคสไม่แคส สวยกูได้เป็น JK แล้วมา ไหนวะ IP ประเทศอยู่ไหนวะ เทม โห กูลองดู เผื่อได้นะครับเด็กๆเป็นเด็กแบบ เสียวเสกแล้วเด้งไหวเฮียเสกปุ๊บเด้งปับอะ โอ้ว้าว สวย ไม่เข้าวะต้องแก้อะไรวะ มาเขียนแก้ก่อน ต้องแก้ว่าไงวะลืมว่ะ ไม่รู้แก้จะได้ป่าวะทำไม่ได้กูไล่ระเบิดรถแม่ง แอด แอดอะไรวะ I เหรอ I N V กระเป๋าเขียนไงเนี่ย เอาไป item ควยไม่ได้แน่เลย ชิ้นเน่าจังวะไม่ได้ได้ไงเฮ้ยกูรู้แล้วทำไมไม่ได้ เริ่มตรงนี้เอ้า โอ้กูนั่งเขียนมาตั้งนานไม่หายสุดยอด เลยว่าอาวุธ ที่โหดร้ายที่สุด โอ้โห คอยมึงหลอกกูไอ้เหี้ยมันคือว่าได้รับแล้วว่ะเมื่อกี้ โอ้โห แม่งเน่าจังวะหลอกกูไอ้เหี้ยเอ้ย เนี่ยได้รับแล้วมันหายไปไหนล่ะ โอ้มันหายเว้ยไอ้เหี้ย โคตรจบอะ แอดไอเทมดิ ไอเทมนี่ยิ่งหนักเลย ไอเทมไม่มีออกอะไรออกมาเลยอะ โอ้โหคนดูหลบดาว ใครทักมาอ๋อ ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไมกี้ทักมาหากูไหมวะ โอ้ยเหี้ยเลยน่ะ พี่ส่องผมเสกหน่อยได้ไหมอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย โอ้แต่ละอย่าง ควายสั่งให้มากูสอนให้กูสอนเสกเฉยเลยมันก็เป็นอะ กูหลอกแดกเงินแม่งเลยเปล่าวะ หรือมันต้องเป็นเว็บผ่อน มันหายไปไหนโอ้ มันหายไปไหนวะ แล้วให้กูสอนเสกมึงบ้าเลยนะ หาเรื่องดีกว่า คนอยู่ไหนกันหมดวะ คนประเทศนี้มันมีไหมน่ะ กูเห็นกูสร้างไว้ให้กูสอนเสกเหมือนกูเสกเป็นอะ เออว่ะซ่อมไฟมีป่าวะ
บอกมันยำยำต้องเสยเบยก็เบยใส่ข้างอย่างสีที่ไม่
<coughs> ตลาดไม่มีรถเอารถบัส โอ้ว้าว ได้ขโมยรถบัสขับเล่น โอ้ยรถคันนี้ระเบิดโอ้ยนี่แหละเยี่ยมละเยี่ยม แล้วจุดเผาอยู่ไหนวะ ตลอดประเทศนี้ยังไม่มีเลย เห็นแล้วกูเศร้าอ่ะ นี่เอาจุดเผา มันกูเป็น ไหนจุดเผากูเลยเฮ้ย อ๋อนี่ไง ควายแม่งหลอกกูไอ้เหี้ยจุดเผาอยู่ด้านหลัง คนในเลเบลจะมีปะวะ โอ้ไม่มีเงินอีก ของช่วยเหลือผู้เล่นใหม่มีอะไรบ้างเนี่ย มีเงินสักนิดนึง โอ้ เงินก็ไม่มี ไม่เหรอว่ากล่องช่วยเหลือผู้เล่นใหม่ คนเขาอยู่ไหนกันหมดวะ โอ้ ประเทศเที่ยนี่มีคนไหมน่ะ คนเล่น39คน เป็นครับ พิมพ์ไปกันเสกไม่เป็น มึงจะเอาเลฟมาเสกมึงบ้าไปเนี่ย ไม่มีมาฟาร์มปุ๊บเปิดเลส มึงใช้ NPC เสกเหรอกูขอร้อง ไมกี้ โอ้โห สุดยอด ฟาร์มปุ๊บ ตรงนี้จะเด้ง เด้ง เด้งจริงเฮียเด้งออกจากเซิร์ฟดิ โอ้ ไปไปพอเลย